ความชัดเจนที่เป็นรูปธรรมเต็มร้อยณขณะนี้ กับโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ก็ยังคงเดินหน้าต่อในข้อสรุปที่สรุปออกมาชัดเจนเลยว่า จากคนอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ให้เฉพาะคนที่มีเงินเดือนต่ำกว่า เจ็ดหมื่น บาท มีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาท แล้วก็จะให้จ่ายผ่านซุปเปอร์แอป ที่พร้อมจะโยงข้อมูลเชื่อมข้อมูลกับแอปเป๋าตังเป็นหลัก ซื้อได้ก็เฉพาะสินค้าประเภทอุปโภคบริโภค จะใช้จ่ายออนไลน์จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือว่าจะซื้อเพชรซื้อทอง แบบนี้ทำไม่ได้ และที่แน่ๆคือไม่ได้ให้เป็นเงินสด เริ่มให้ประชาชนใช้เงินหมื่นได้จริง เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยาวนานจนถึงเมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งในเรื่องนี้นายกก็แถลงชัด ว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทมันมีความไม่เท่าเทียมกัน คนรวยคนจนเขาเหลื่อมล้ำต่างกันจนถึง เก้า เท่า นโยบายอัดฉีดเงินนี้ก็เพื่อหวังว่าพลิกฟื้นเศรษฐกิจ นายกก็ยืนยันเลยว่าเงินทั้งหมดจะถูกส่งไปยังประชาชนทุกคนที่ผ่านเงื่อนไข เงินนี้จะเข้าไปยังกระเป๋าเงินดิจิทัล ใช้เงินภายในอำเภอตามที่อยู่ในบัตรประชาชน แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์นี้ก็จะถูกยกเลิกไปโดยอัตโนมัติ ซึ่งเงินนี้จะใช้ได้ ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพียงแต่ว่าครั้งแรกที่ได้เงินไป ประชาชนก็ควรจะใช้จ่ายให้ได้ก่อนภายใน หก เดือน แล้วเงินหมื่นซื้ออะไรได้บ้าง ให้จำไว้เลยว่าสามารถจะซื้อสินค้าประเภทอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าที่อยู่ในกลุ่มของอุปโภคบริโภค คือซื้อได้เท่านั้นแค่นี้ และสิ่งที่ซื้อไม่ได้จริงๆเนี่ย จำไว้เลยว่า สิ่งที่ไม่สามารถซื้อได้ก็คือ การใช้บริการต่างๆ ซื้อสินค้าออนไลน์ก็ไม่ได้ ยิ่งจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ กัญชากระท่อม พืชกระท่อม หรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์จากกัญชาจากกระท่อมก็ซื้อไม่ได้ จะเอาไปจ่ายหนี้ก็ไม่ได้ ค่าทงค่าเทอมค่าเรียน ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตต่างๆ ก็จ่ายไม่ได้ เอาไปซื้อน้ำมันเติมน้ำมันก็ไม่ได้ ไปซื้อการ์ดอะไรก็ไม่ได้ และที่สำคัญ ก็แลกเป็นเงินสดไม่ได้นะ หรือจะเอาไปแลกเปลี่ยนในตลาดต่างๆ ก็ทำไม่ได้ด้วย ประชาชนสามารถจะซื้อสินค้าได้ทุกร้านนะ ไม่จำกัดว่าร้านนั้นจะอยู่ในระบบภาษีหรือไม่ ไม่ต้องจดแวตก็ได้ ร้านเล็ก ร้านน้อย ร้านรถเข็น ร้านที่อยู่บนแอปเป๋าตังเนี่ยใช้ซื้อได้หมด แต่ว่าจะต้องมีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ ส่วนร้านค้าที่จะขึ้นเงินได้ ก็ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้นด้วย ณ ขณะนี้รัฐเองก็เร่งที่จะกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทออกมาจากเงินหมื่นให้กับทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลย เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอกระบวนการตีความโดยกฤษฎีกา เพื่อให้ผ่านกับพรบกู้เงิน จากนั้นโครงการ Digital Wallet ซึ่งจะใช้เวลาตีความโดยกฤษฎีกาก็ประมาณช่วงปลายปีนี้ แล้วก็นำเข้าสู่สภาอีกก็ปีหน้า มีการจัดเตรียมงบประมาณแล้วก็เปิดให้ประชาชนได้ใช้จริงๆ คือพฤษภาคมหกเจ็ด ซึ่งระหว่างนี้ก็ต้องรอกันต่อไป แล้วก็ ในส่วนของ ความคืบหน้าเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรนั้น ยังไงก็จะมาเล่าสู่ให้ฟังอีกทีหนึ่ง